ไปดูสถานการณ์น้ำกันสักหน่อยท่านผู้ชมคะเวลานี้เนี่ยจับตาน้ำเหนือนะคะวันนี้ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เองก็พูดนะคะว่าไม่ค่อยกังวลเรื่องน้ำฝนแล้วล่ะเพราะว่าสภาพอากาศก็บอกชัดเจนนะคะว่าความกดอากาศสูงจากจีนมันแผ่ปกคลุมลงมาฝนน้อยลงแต่ถ้าจะสังเกตก็จะมีลมแรงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะกังวลจริงๆคือน้ำเหนือเนี่ยตอนนี้ระบายมาสองทางทั้งจากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักที่ปล่อยมาทางแม่น้ำป่าสัก เมื่อวานนี้ตัวเลขข้อมูลเนี่ยระบายรวมกันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ยังรับได้ถ้า สามพันห้าร้อย นี่สิอันตรายแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าในมุมของกทมเนี่ยอยากจะให้ระบายน้ำมาทางเขื่อนเจ้าพระยาทางแม่น้ำเจ้าพระยาให้มากที่สุดเขื่อนป่าสักที่ระบายน้ำมามาเยอะเนี่ยคือถ้าไปทางฝั่งตะวันออกที่คลองเล็กน้ำมันจะไปท่วมทางโซนตะวันออกของกรุงเทพก็คือเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง นี่คือน้ำเหนือที่ผู้ว่าชัชชาติกังวลขณะเดียวกันก็ต้องระวังน้ำทะเลหนุนด้วยเห็นบอกเดี๋ยววันนี้จะลงตรวจจุดฟันหลอในกรุงเทพมหานครนะคะ
นี่ที่กังวลอย่างเดียวคือตัวน้ำเหนือ ที่จะมาจากสองฝั่งก็คือมาจากน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท แล้วก็มาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งปล่อยมาทางแม่น้ำป่าสักมารวมกันใช่ไหมอย่างเมื่อวานนี้น่าจะประมาณ สามพันหนึ่ง มั้ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถ้า สามพันห้าร้อย นี่ก็อาจจะอันตรายถ้าใจเรานะเพราะเราไม่ได้เป็นคนควบคุมเราอยากจะให้ปล่อยไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะที่สุดตอนออกเนี่ยคลองเราจุได้น้อยจุได้แค่ประมาณสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าลงมาเยอะมันก็จะไปเทอแล้วก็จะไปโดนหนองจอกมีนบุรี